สวัสดีค่ะ พบกับหน่อยนะคะกับช่อง Siri Phan ค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ค่อยมีเวลามาลงคลิปเลย วันนี้พอมีเวลาอยู่บ้างนะคะ ก็เลยแวะมาลงคลิปสั้นๆนะคะ ให้สำหรับพี่น้องที่มีวีซ่า บี วัน บี ทู นะคะ หลายคนทักถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ เกี่ยวกับวีซ่า บี วัน บี ทู อ่าหลังจากที่ได้มาดูคลิปของหนุ่ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยเห็นช่องทางนะคะ ที่มันสามารถที่จะเป็นไปได้สำหรับคนที่ถือวีซ่าท่องเที่ยวแล้วอยากปรับเปลี่ยนมาเป็นวีซ่าถาวรนะคะ ด้วยวีซ่า อี บี สาม ก็ดีใจนะคะที่หลายคนเห็นว่าคลิปของหนุ่ยมีประโยชน์นะคะ หลายคนบอกว่าเนี่ยวีซ่าท่องเที่ยวใกล้จะหมดอายุละ และก็ plan ไว้แล้วว่าจะโดดจะเป็นโรบินฮูดนะคะหลังจากที่วีซ่าหมดอายุนะคะ ก็พอดีมาเจอคลิปคุณหนุ่ยซะก่อนก็เลยเปลี่ยนใจกลับลำนะคะ ไม่โดดละ plan วิธีใหม่นะคะ เห็นบอกว่า บี วัน บี ทู เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็น เอฟ วัน แล้วก็เปลี่ยนเป็น อี บี ทรี ถือ Green Card ได้นะคะ ก็เลย รู้พอรู้ช่องทางแล้วก็เลยกลับตัวกลับใจนะคะ ไม่โดดไม่เป็นโรบินฮูดละอ่าหนุ่ยก็ดีใจนะคะที่คลิปของหนุ่ยเป็นประโยชน์ หลายคนถามหนุ่ยเข้ามานะคะว่าเนี่ยกว่าจะมาเจอคลิปคุณหนุ่ยเนี่ยวีซ่าท่องเที่ยวมันก็จะใกล้จะหมดอายุแล้วจะทำอะไรจะเปลี่ยนเป็น เอฟ วัน เนี่ยก็อาจจะไม่ทันการแล้ว จะขอกลับบ้านก่อนดีกว่าแล้วค่อยเข้ามาใหม่เนี่ยจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะเข้ามาด้วยวีซ่า บี วัน บี ทู อีกนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ติดตม.อ่าอันนี้กรณีนี้นะคะ คือหนุ่ยไม่ทราบจริงๆว่าทางตม.เนี่ยเขาเอาอะไรมาวัดในการที่จะให้คนผ่านเข้ามาในประเทศนะคะ ก็บางคนกลับออกไปแล้ว เข้ามาอีก สาม เดือนต่อมาก็ผ่านตม.ได้ บางคน หก เดือนต่อมาก็ผ่านตม.ได้ แต่บางคนเนี่ยกลับออกไปแล้วประมาณปีนึงหรือ สอง ปี พอจะเข้ามาอีกทีก็ยังโดนตม.เรียกเข้าห้องเย็นนะคะ ก็หนุ่ยไม่รู้ว่า เขาเอาอะไรมาวัด เพราะว่าอาจจะดูที่คนด้วยนะคะ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละ situation แล้วก็ประวัติการเดินทางในหนังสือเดินทางแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เขาจะเรียกเราเข้าห้องเย็นหรือไม่อันนี้ก็ต้องวัดดวงกันที่ตม.ที่สนามบินเลยนะคะอ่าแต่ว่าหนุ่ยมีวิธีที่อ่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าตม.เรียกเราเข้าห้องเย็นหรือว่าห้อง secondary room เนี่ย แทนที่เราจะไปคิดว่า จะทำแทนที่เราจะไปคิดว่าตม.เนี่ยเขาเอาอะไรมาวัดที่จะให้คนผ่านเข้าตม.หรือไม่เราไม่ต้องไปคิดแทนเขาตรงนั้น แต่ว่าเรามาคิดแทนตัวเองดีกว่าว่า ถ้าเกิดว่าตม.เขาเรียกเราเข้าห้องเย็นจริงๆ เราควรจะทำอย่างไรนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้วีซ่าของเราเนี่ยโดนแบนเป็นเวลาถึง ห้า ปีนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยหากเขาเรียกตัวเข้าห้องเย็นแล้วไปเข้าสัมภาษณ์ในห้องเย็นนะคะ ไม่ผ่านการเข้าสัมภาษณ์หรือว่าเขาดูทรงแล้วเหมือนคุณจะ เข้ามาโดดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขาเขาดูสงสัยในตัวคุณแล้วเขาจะไม่ยอมให้คุณผ่านนะคะบางตมบางท่านเจ้าหน้าที่บางท่านนะคะเขาจะส่งคุณกลับแล้วเขาก็จะแบนคุณถึงห้าปีเลยนะคะวันนี้หนุ่ยจะมาแนะนำว่าถ้าเกิดในกรณีแบบนี้คุณจะต้องทำยังไงบ้างค่ะ มีน้องคนนึงถามเข้ามานะคะว่าเนี่ยตนมีวีซ่าท่องเที่ยวอยู่แล้วขณะที่ถือวีซ่าท่องเที่ยวก็กำลังดำเนินการ เกี่ยวกับวีซ่า อี บี สาม อยู่ในแล้วแบบนี้เขาจะสามารถเดินทางเข้าออกอเมริกาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวในขณะที่วีซ่า อี บี สาม processing อยู่เนี่ยได้หรือไม่นะคะคำตอบก็คือคุณเดินทางได้ตามปกติเลยด้วยวีซ่าท่องเที่ยวนะคะจะเข้าออกได้ตามปกติเลยนะคะเพราะว่าตราบใดที่ status ของคุณยังไม่เปลี่ยนนะคะคุณก็ยังมี คุณก็ยังถือว่า status ของคุณยังเป็นวีซ่าท่องเที่ยวอยู่คุณก็สามารถเข้าออกด้วยวีซ่าท่องเที่ยวได้ตามปกติเลย ข้อควรระวังนะคะในการที่คุณจะเดินทางเข้าออกเนี่ยก็มีอยู่ว่าคุณเนี่ยจะต้องห้าม overstay นะคะถ้าคุณเข้ามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวแล้วคุณต้องห้าม overstay นะคะเขาให้คุณอยู่กี่เดือนคนก็คุณก็ต้องอยู่ตามเท่านั้นเดือนแล้วก็กลับให้ตรงตามเวลาด้วยนะคะแล้วก็การที่คุณจะเดินทางเข้ามาเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการติดตมนะคะเพราะว่าหากคุณติดตมแล้ววันนั้นตมส่งคุณกลับบ้านถ้าเขาส่งคุณกลับบ้านหลายเคสนะคะจะต้องโดนแบนวีซ่าด้วยไม่ให้เข้าออกอเมริกาได้เป็นเวลาห้าปีนะคะในกรณีนั้นถ้าคุณโดนแบนวีซ่าในวันนั้นนะคะ วีซ่า อี บี สาม ที่คุณกำลังดำเนินการอยู่เนี่ยกำลัง processing อยู่เนี่ยก็ถือว่าคุณไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อได้นะคะหากคุณโดนแบนวีซ่านะคุณต้องระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะห้ามให้โดนแบนเพราะว่าที่คุณทำมาในวีซ่า อี บี สาม เนี่ยจะถือว่า cancel ยกเลิกหมดเลยเพราะว่าคุณโดนแบนคุณก็ไม่สามารถเข้าอเมริกาได้ถึงแม้ว่าวีซ่า อี บี สาม ของคุณจะดำเนินการไปแล้วก็ใกล้เสร็จแล้วก็ตามนะคะก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้นะคะดังนั้นต้องระวังด้วยนะะสำหรับคนที่ซื้อคนที่ถือวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็อยากจะเดินทางเข้าออกนะคะ ในกรณีที่คุณเดินทางเข้ามานะคะด้วยวีซ่าท่องเที่ยวแล้วบังเอิญบังเอิญมาติดตมนะคะตมสงสัยในตัวคุณแล้วก็เรียกตัวคุณเข้าห้อง secondary room นะคะหรือว่าห้องเย็นนะคะที่หลายคนคุ้นหูกันก็คือห้องเย็นนะคะหากคุณโดนเรียกตัวเข้าห้องเย็นแล้วคุณดูทรงแล้วเหมือนเจ้าหน้าที่เขาจะไม่ให้คุณผ่านนะคะเขาจะต้องส่งคุณกลับบ้านในวันนั้นยังไงยังไงเขาก็จะส่งคุณกลับนะคะหากคุณไม่ได้ภาษาไม่เก่งภาษานะคะอย่าพยายามเถียงให้ขอใช้ล่ามนะคะเพราะว่าที่สนามบินเขามีล่ามที่สามารถช่วยคุณได้นะคะและหากคุณใช้ล่ามก็แล้วคุยเองก็แล้วยังไงยังไงก็ยังดูเหมือนว่าตม.เขาก็จะไม่ให้คุณผ่านนะคะเขาจะต้องส่งคุณกลับบ้านแน่ๆในวันนั้นนะคะหากคุณไหวตัวทันหน่วยขอให้หน่วยขอให้คุณพูดกับเจ้าหน้าที่ว่า Can I withdraw my application for admission?
Can I withdraw my application for admission ก็คือคุณขอถอนตัวเองออกจากการที่จะเข้าอเมริกานะคะขอขอถอนตัวเองจากใบสมัครที่จะเข้าอเมริกานะคะ ใบสมัครคืออะไร ใบสมัครก็คือตอนที่คุณเดินเรียงแถว ยืนเรียงแถวนะคะ ที่จะ ให้ตมสแตมป์ ไอ้นั่นให้คุณพาสปอร์ตให้คุณนะคะ นั่นก็คือคุณไปยืนเรียงเรียงแถวเพื่อที่จะขอใบสมัครเข้าอเมริกา แต่ว่านั่นก็คือเป็นการขอปากเปล่านะคะ แต่ว่า พอคุณโดนเรียกตัวเข้าห้องเย็นเนี่ย ถ้าเขาจะส่งคุณกลับบ้าน เขาก็จะให้คุณเซ็นเอกสารนะคะ เป็นใบเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ถึงตอนนั้นให้คุณขอเขานะคะว่า can I withdraw my application for admission นะคะ เจ้าหน้าที่บางคน เจ้าหน้าที่บางคนนะคะ เขาใจดีเขาก็อาจจะถามคุณว่าเนี่ย คุณอยากจะ withdraw your application ถ้าคุณถ้าเขาถามคุณแบบนี้ แล้วคุณไหวตัวทันนะคะ ก็ขอให้คุณพูดว่า yes can I withdraw my application for admission นะคะ คือคุณขอถอนตัว จากใบสมัครของคุณได้ไหมนะคะ ขอถอนตัวเองเลยนะคะ ก็เจ้าหน้าที่บางคนก็จะถาม แต่ว่าถ้าเขาไม่ถาม คุณดูทรงแล้วคุณก็พูดเองเลยก็ได้นะคะว่า can I withdraw my application for admission เพราะว่าหากคุณขอเขานะคะในวันนั้นแล้วเขาให้คุณเซ็น ถอนตัวเองนะคะ คุณก็จะโดนวีซ่าของคุณในวันนั้นก็จะโดน revoke วีซ่านั่นก็คือเขาก็จะทำวีซ่าของคุณในวันนั้นให้เป็นโมฆะนะคะ ก็คือวีซ่าตัวนั้นก็จะเป็นโมฆะใช้ไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่า โชคแต่ว่าการที่ทำแบบนี้ก็คือข้อดีก็คือคุณจะไม่โดนแบนนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ขอ withdraw your application นะคะ เขาจะส่งคุณกลับบ้านแล้วเขาก็จะแบนคุณด้วย เป็นเวลา ห้า ปีนะคะ ไม่ให้คุณเข้าออกอเมริกาเป็นเวลา ห้า ปี หากคุณไม่ขอ withdraw your application นะอ่าถ้าเขาแบนคุณเป็นเวลา ห้า ปีปุ๊บ คุณก็ไม่สามารถที่จะเข้าออกอเมริกาได้เป็นเวลา ห้า ปี และคุณก็ไม่สามารถที่จะทำวีซ่า อี บี สาม ได้ ไม่สามารถทำวีซ่าใด ๆ ได้เป็นเวลา ห้า ปีนะคะ หากตอนนั้นคุณกำลังดำเนินการเกี่ยวกับวีซ่า อี บี สาม อยู่ แล้วบังเอิญมาเจอตมแล้วก็เจอแบนนะคะ วีซ่า อี บี สาม ที่คุณดำเนินการไปแล้วตัวนั้นก็คือ โมฆะเหมือนกันนะคะ ยกเลิก เพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะเดินทางเข้าอเมริกาได้ ถึงคุณจะดำเนินการต่อไปในวีซ่า อี บี สาม นั้นก็ไม่เกิดประโยชน์แล้วนะคะ ก็ให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะะหากคุณกลับประเทศของคุณไปแล้วนะคะ ถ้าวีซ่าของคุณเขา revoke วีซ่าของคุณก็คือแค่ ทำวีซ่าของคุณให้เป็นโมฆะแล้วเขาไม่ได้แบนคุณนะคะ คุณสามารถที่จะกลับไปที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ไปขอวีซ่าอื่นๆได้ ถ้าจะเป็นวีซ่าถ้าจะขอวีซ่าท่องเที่ยวก็สามารถขอได้อีก ถ้าจะขอวีซ่า อี บี สาม ก็สามารถขอได้อีกนะคะ ที่ที่สถาน ยื่นขอวีซ่าได้เลยที่สถานทูต อเมริกาที่ประเทศไทยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไปเข้าสัมภาษณ์แล้วเขาถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับวีซ่าของคุณในคราวที่แล้วนะคะ ที่ทำไมถึงโดน revoke นะคะ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะอธิบายให้เขาฟังได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็ไม่มีปัญหาเลยในส่วนนี้นะคะ ดีกว่าคุณจะโดนแบนวีซ่า ห้า ปี ไม่ให้เข้าอเมริกาได้เป็นเวลา ห้า ปี แล้วก็ทำอะไรไม่ได้เป็นเวลา ห้า ปีนะคะ ดังนั้นต้องระวังนะคะ ห้าม overstay แล้วก็ระวังในเรื่องของการที่จะเข้ามาแล้วติดตม.ด้วยนะคะสำหรับท่านที่ถือวีซ่า บี ทู นะคะ และก็ยังมีเวลาที่จะดำเนินการเปลี่ยนเป็น เอฟ วัน อยู่เนี่ยให้รีบทำเลยนะคะ หรือว่าถ้าหากท่านทำไม่เป็นก็ให้รีบติดต่อทนายเป็นผู้ช่วยในการดำเนินการให้นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะระยะเวลาดำเนินการตรงนี้นะคะ จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปี ก็ต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะคะ จาก บี ทู เป็น เอฟ วัน นะคะ แต่ทันทีที่คุณเป็น เอฟ วัน นะคะ คุณสามารถเปลี่ยน เอฟ วัน เป็น อี บี ทรี ได้เลย ไม่ต้องรอนะคะ ก็จบคลิปแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์แก่ใครหลายๆคน ไม่มากก็น้อยนะคะ โดยเฉพาะพี่น้องที่ถือวีซ่าท่องเที่ยวแล้วกำลังอยากเดินทางนะคะ หากท่าน plan ที่จะทำวีซ่า อี บี ทรี หรือว่ากำลังดำเนินการเกี่ยวกับวีซ่า อี บี ทรี ท่านก็จะได้รู้และก็ปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็ หนุ่ยก็แอบเป็นห่วงนิดนึงก็เลยเจียดเวลามาเพื่อที่จะมาทำคลิปให้กับทุกท่านได้ดูกันก่อนที่ท่านจะเดินทาง หรือว่าหลายคนที่ plan ที่กำลังจะเดินทางนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าหนุ่ยจะมาพูดคุยถึงเรื่องวีซ่า เอฟ วัน นะคะ ว่าสำหรับท่านที่ถือ เอฟ วัน แล้วอยากเปลี่ยนเป็น อี บี ทรี เนี่ย มันจะมีข้อดีข้อเสียหรือว่าข้อกฎบังคับอะไรยังไงบ้างนะคะ จากการที่จะเป็น เอฟ วัน ไปเป็น อี บี ทรี นะคะ เดี๋ยวฟังกันคลิปหน้านะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้หากท่านมีคำถามอะไรต้องการอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ หรือว่าถ้าหนุ่ยขาดตกบกพร่องตรงไหนนะคะ ท่านก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ เผื่อว่าจะได้เป็นประโยชน์แก่ใครหลายคนที่เข้ามาอ่านเข้ามารับชมและก็รับฟังนะคะ เราคนไทยเราช่วยกันนะคะ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ